สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะคะ เป็นยังไงคะเด็กๆเรียนกันไปก็เยอะแล้วนะคะ เริ่มเบื่อหรือเปล่าอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ การเรียนเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ในยุคโควิดอย่างนี้ เราไม่ได้มาเรียนกันที่โรงเรียนแต่ก็เรายังเจอกันได้นะคะ วันนี้เนื้อหาของคุณครูนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ก็คือเนื้อหาของเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนโดยการใช้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่า แล้วก็เครื่องหมายเท่ากับนะคะ แต่ก่อนจะมาเรียนเนื้อหานี้นะคะ เราไปทบทวนของเดิมกันก่อนก็คือ การเปรียบเทียบจำนวนด้วยการใช้เครื่องหมายเท่ากับและไม่เท่ากับนะคะ ที่นักเรียนได้เรียนกับคุณครูอภินันท์ไปนะคะในชั่วโมงที่แล้วค่ะ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวนักเรียนไปทบทวนพร้อมๆกับคุณครูนะคะ
วิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกันกับคุณครูผักแว่นค่ะ ในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง การเปรียบเทียบจำนวนนับ 11 ถึง 20 ค่ะ การเปรียบเทียบคืออะไรเด็กๆทราบไหมคะ การเปรียบเทียบก็คือ การนำจำนวน 2 จำนวนค่ะ มาเปรียบเทียบกัน เพื่อหาคำตอบว่าจำนวนใดมีค่ามากกว่า น้อยกว่า เท่ากัน หรือว่าไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ เรามาทบทวนเครื่องหมายเปรียบเทียบกันก่อนเลยค่ะ โดยเครื่องหมายแรกนั้นก็คือ เครื่องหมายเท่ากับค่ะ เครื่องหมายนี้เราจะใช้ในกรณีที่จำนวนทางด้านซ้ายกับจำนวนทางด้านขวานั้นมีค่าเท่ากันค่ะ ต่อไปค่ะ เครื่องหมายไม่เท่ากับ เราจะใช้ในกรณีที่จำนวนทางด้านซ้ายกับจำนวนทางด้านขวานั้นมีค่าไม่เท่ากัน ต่อไปค่ะ เครื่องหมายมากกว่า ใช้ในกรณีที่จำนวนทางด้านซ้ายมีค่ามากกว่าจำนวนทางด้านขวาค่ะ และสุดท้ายค่ะ เครื่องหมายน้อยกว่า ใช้ในกรณีที่จำนวนทางด้านซ้ายมีค่าน้อยกว่าจำนวนทางด้านขวาค่ะ เครื่องหมายเหล่านี้เด็กๆเคยเจอกันมาแล้วสำหรับการเปรียบเทียบจำนวนที่มี1หลักนั่นเองค่ะ เรามาดูบทสนทนาของเด็กๆ2คนนี้กันค่ะ น้ำฝน รู้ไหมว่าต้นส้มทั้งสองต้นมีจำนวนผลส้มเท่ากันหรือเปล่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเท่ากันหรือไม่เท่ากัน จากเหตุการณ์เมื่อสักครู่ค่ะ เราสามารถช่วยน้ำฝนและเพื่อน หาคำตอบได้โดย นำจำนวนส้มต้นที่ 1 กับจำนวนส้มต้นที่ 2 ค่ะ มาจับคู่กันแบบนี้ค่ะ จับคู่กันได้พอดีเลยล่ะค่ะ ถ้าจับคู่สิ่งของในกลุ่ม2กลุ่มได้พอดี แสดงว่าสิ่งของทั้งสองกลุ่มนั้นมีจำนวนเท่ากันนะคะ แต่ถ้าจับคู่แล้วกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งยังมีเศษเหลืออยู่ แสดงว่าสิ่งของทั้งสองกลุ่มนี้นั้นไม่เท่ากันค่ะ จากเหตุการณ์ข้างต้นเราก็สรุปได้ว่า ส้มของทั้งสองต้นนี้นั้นมีจำนวนเท่ากันค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อต่อไปค่ะ จำนวนดินสอกับจำนวนยางลบค่ะ คุณครูอยากทราบว่าจำนวนของสองสิ่งนี้มีเท่ากันหรือเปล่า ให้เด็กๆจับคู่กันได้เลยค่ะ จับคู่กันปุ๊บ ไม่มีเศษเหลือเลย แสดงว่าจำนวนดินสอกับยางลบนั้นมีจำนวนเท่ากัน ซึ่งจำนวนดินสอมีอยู่ทั้งหมด 5 แท่ง และจำนวนยางลบมีอยู่ 5 ก้อน เขียนได้แบบนี้ค่ะ 5 เท่ากับ 5 เขียนให้อยู่ในรูปของสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ได้แบบนี้ค่ะ 5 เท่ากับ 5 ค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูจำนวนไก่และจำนวนแมวค่ะ คุณครูอยากทราบอีกเช่นกันค่ะว่าจำนวนแมวและไก่นั้นมีเท่ากันหรือไม่ ให้เด็กๆจับคู่ค่ะ จับคู่เลยนะคะ จับเสร็จปุ๊บเราก็จะเห็นค่ะว่าไก่นั้นเหลือเศษอยู่ นั่นหมายความว่าจำนวนไก่มีมากกว่าจำนวนของแมว ซึ่งจำนวนไก่มีอยู่ 1 2 3 4 5 6 6 ตัว และแมวมีอยู่ 4 ตัว ดังนั้นเราเขียนสรุปได้ว่า 6 ไม่เท่ากับ 4 เขียนให้อยู่ในรูปของสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ได้แบบนี้ค่ะ อ่านว่า 6 ไม่เท่ากับ 4 นั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะมาดูการเปรียบเทียบจำนวน 2 จำนวนที่มี 2 หลักขึ้นไปค่ะ หากเราใช้วิธีการจับคู่จำนวน 2 จำนวน เหมือนอย่างที่เราเคยเรียนรู้กันมานั้นนะคะ อาจจะต้องทำให้ใช้เวลานาน เพราะว่าเป็นจำนวนที่มากขึ้นค่ะ ดังนั้นค่ะ เราจึงต้องหาวิธีที่ทำการเปรียบเทียบจำนวน 2 หลักนั้นให้ง่ายขึ้นแบบนี้ค่ะ จำนวนสตรอเบอรี่ 14 ผล และจำนวนราสเบอรี่ 12 ผล เป็นจำนวนที่มากกว่า 10 ใช่ไหมคะ ดังนั้นค่ะ เพื่อให้การเปรียบเทียบจำนวนของเราดูง่ายขึ้น เราจะทำการแยกจำนวนที่ครบ 10 ของทั้งสองจำนวนก่อน โดยการเขียนให้อยู่ในรูปกระจายอย่างที่เราเคยเรียนกันมาแล้วค่ะ โดยเริ่มจากจำนวนสตรอเบอรี่ 14 ผลค่ะ เขียนให้อยู่ในรูปกระจายได้เป็น 10 บวก 4 ค่ะ และราสเบอรี่ 12 ผลค่ะ เขียนให้อยู่ในรูปของการกระจายได้เป็น 10 บวก 2 เด็กๆจะเห็นได้ว่าผลไม้ทั้งสองนี้นะคะ มีจำนวนรูปที่ครบ 10 เท่ากันค่ะ แต่ว่ามีจำนวนรูปที่ไม่ครบ 10 ไม่เท่ากันนะคะ และจำนวนที่ไม่ครบ 10 นี้ล่ะค่ะ ที่เราจะนำมาเปรียบเทียบกัน เพื่อดูว่าจำนวนไหนคือจำนวนที่มากกว่าหรือน้อยกว่ากันค่ะ เราจะเห็นได้ว่าจำนวนไม่ครบ 10 ของ 14 นั่นก็คือ 4 และจำนวนไม่ครบ 10 ของ 12 นั่นก็คือ 2 ดังนั้นจะเห็นได้ว่า 2 นั้นเป็นจำนวนที่น้อยกว่า 4 จึงสรุปได้ว่า 14 มากกว่า 12 เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ อ่านว่า 14 มากกว่า 12 ค่ะ เรามาดูตัวอย่างการเปรียบเทียบข้อต่อไปค่ะ ลูกบอล 13 ลูกค่ะ และลูกบาสเกตบอล 17 ลูกค่ะ เราจะทำการเปรียบเทียบโดยเริ่มจากการเขียนในรูปกระจายก่อนนะคะ โดย 13 ค่ะ เขียนให้อยู่ในรูปกระจายได้เป็น 10 บวก 3 และ 17 เขียนให้อยู่ในรูปของการกระจายได้เป็น 10 บวก 7 ค่ะ จะเห็นได้ว่าจำนวนครบ 10 มีค่าเท่ากันใช่ไหมคะ แต่จำนวนที่ไม่ครบ 10 นั้นมีค่าไม่เท่ากันค่ะ จำนวนไม่ครบ 10 ของ 13 นั่นก็คือ 3 ตัวนี้นะคะ และจำนวนไม่ครบ 10 ของ 17 นั่นก็คือ 7 ค่ะ ดังนั้นเราสามารถนำ 3 กับ 7 มาเปรียบเทียบกันได้ โดย 3 นั้นมีค่าน้อยกว่า 7 ค่ะ ในโจทย์ข้อนี้ค่ะ เราสามารถสรุปได้ว่า 13 น้อยกว่า 17 เขียนให้อยู่ในรูปของสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ได้แบบนี้ค่ะ อ่านว่า 13 น้อยกว่า 17 นั่นเองค่ะ เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ โดยให้เด็กๆเติมเครื่องหมาย เท่ากับ หรือมากกว่า หรือว่าน้อยกว่าลงในช่องว่างค่ะ ไปที่โจทย์ข้อแรกกันเลยค่ะ 19 กับ 10 บวก 4 ค่ะ วิธีการคิดก็คือให้เด็กๆกระจาย 19 ซึ่งนั่นก็คือ 10 บวกกับ 9 แล้วดูที่จำนวนเต็ม 10 ค่ะ เท่ากันใช่ไหมคะ 10 กับ 10 เพราะฉะนั้นเราจะไปดูจำนวนที่ไม่เต็ม 10 ค่ะ ซึ่งนั่นก็คือ 9 9 กับ 4 ค่ะ 9 เป็นยังไงกว่า 4 คะ คำตอบก็คือมากกว่า 4 เพราะฉะนั้นในข้อนี้เราจะเติมเครื่องหมาย มากกว่านั่นเองค่ะ ไปต่อที่ข้อต่อไปกันค่ะ 10 บวก 7 กับ 17 ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ กระจาย 17 ค่ะเด็กๆ กระจายได้เป็น 10 บวก 7 ฝั่งด้านซ้ายมือก็เป็น 10 บวก 7 ฝั่งขวามือก็เป็น 10 บวกกับ 7 แสดงว่าจำนวน 2 จำนวนนี้นั้นมีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจะใส่เครื่องหมาย เท่ากับเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ 13 กับ 11 ง่ายเลยใช่ไหมคะ 13 มีค่าเป็นยังไงกว่า 11 เอ่ย มากกว่าถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะใส่เครื่องหมาย มากกว่า และข้อสุดท้ายนั่นก็คือ 15 และ 19 ค่ะ 15 เป็นยังไงกว่า 19 คะ เยี่ยมมากเลยค่ะ 15 น้อยกว่า 19 เพราะฉะนั้นเราจะใส่เครื่องหมาย น้อยกว่านั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ก่อนจะจากกันในวันนี้คุณครูขอฝากให้เด็กๆทำแบบฝึกหัด และก็ทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเนื้อหานักเรียนพอจะเข้าใจบ้างไหมคะการเปรียบเทียบจำนวนด้วยการใช้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าและเท่ากันนะคะถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจสงสัยตรงไหนเดี๋ยวคุณครูมีแบบฝึกหัดให้ฝึกทำนะคะนักเรียนหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาค่ะหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะเปิดไปในหน้า73นะคะหน้า73 75 2หน้านะคะ เดี๋ยวนะคะ73นะคะ73คือหน้านี้นะคะแล้วก็75หน้านี้นะคะนักเรียนฝึกทำนะคะฝึกทำแล้วก็ถ้าเรียนไม่เข้าใจอะไรยังไงนะคะถามผู้ปกครองนะคะช่วยกันดูถามพี่ๆก็ได้นะคะแล้วเดี๋ยวเป็นยังไงก็เดี๋ยวเรามาค่อยมาเฉลยกันค่อยมาดูกันนะคะสำหรับคุณครูก็วันนี้ก็คุณครูก็ขอจบเนื้อหาวันนี้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ